จะต้มจะยำจะผัด พี่ก็ถนัดถ้าให้พี่ร้องไปด้วย มามา มาน้องคนสวยถ้าน้องจะช่วยร้องรำทำกิน
สวัสดีครับผมดีเจเต้จากลูกทุ่งเน็ตเวิร์กครับวันนี้เรามาเจออีกหนึ่งช่องทางนะครับนั่นคือทาง YouTube Channel ของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กชื่อรายการร้องรำทำกินวันนี้ครับผมเต้มีเมนูหนึ่งเมนูเนี้ยที่นำมาฝากกันสำหรับทุกๆคนกันเมนูเนี้ยเหมาะเลยสำหรับคนที่เป็นแบบพ่อบ้านมือใหม่แม่บ้านมือใหม่นั่นก็คือเมนู หมูทอดน้ำปลาบวกกับน้ำจิ้มแจ่วนั่นเองครับแต่วันนี้ครับผมไม่ได้มาคนเดียวเชิญเลยแล้วกันนะฮะผมสลับป้าดาครับผมสวัสดีครับ <laughs> นี่เชฟป้าดาวันนี้ป้าดาจะมาช่วยผมสำหรับในวันนี้กันนะครับเริ่มแรกกันเลยครับผมนี่คือนี่หมูสามชั้นและขาดไม่ได้นะถ้าเกิดหมูทอดน้ำปลาก็ต้องมีน้ำปลาใช่ป่ะเราก็ต้องมีน้ำปลาดีกันหน่อยนะครับผมแล้วก็นี่เลยแป้งอเนกประสงค์เพื่อจะทำให้มันกรอบมากขึ้นอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือน้ำจิ้มแจ่วกินหมูแล้วก็ต้องมีน้ำจิ้มด้วยน้ำจิ้มแจ่วเราก็จะมีน้ำปลาครับมีพริกป่นครับมีข้าวคั่วครับแล้วก็มีน้ำตาลมีหอมแดงมีมะนาวแล้วก็มีผักชีเลื่อยหรือผักชีฝรั่งนะครับผมเท่านี้เองเดี๋ยวเรามาทำกันเลยหมูสามชั้นครับใส่น้ำปลาเลยใส่น้ำตาลคลุกเลยนะทุกคนครับคลุกแล้วอ่ะตอนนี้เรามาใส่แป้ง เพื่อจะให้มันกรอบครับคุณผู้ชมครับกรอบนอกแล้วก็นุ่มในเนาะพี่ดาเนาะเราหมักเสร็จเรียบร้อยกันแล้วนะครับตอนนี้เปิดแก๊สกันได้เลยพี่ดาใส่น้ำมันให้ได้หน่อยอันนี้คือน้ำมันพืชนะครับคุณผู้ชมครับในช่วงระหว่างที่ เราจะให้พี่ดาได้ทอดหมูกันเนาะนะครับผม เดี๋ยว เต้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ ร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังกันก่อนนะครับผมสำหรับในช่วงเวลานี้แล้วกันนะครับผมสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับเพื่อจะได้อรรถรสที่ดียิ่งขึ้นสำหรับในวันนี้กันด้วยครับเชิญครับ
นานเหลือเกินที่ไม่ได้รับ ไอ อุ่น ความคุ้นเคยเดิมๆจากคน รู้ใจ จากที่เคยได้กอด กอดได้เพียงในใจ ทรมานเพียงใดเมื่อยามคิดถึง เหงา เหลือเกินเวลาขาดเธอชิดใกล้ ก็รัก มากมายเลยดูมากไป นิดหนึ่ง ออกซิเจนหัวใจ ลดน้อยลงไปฉันจึง โอ้ยโอ้ยบ้างอะไรบ้างอยู่อย่างนี้ โอ้ยคิดถึงใจจะขาด สุดสวาดขาดใจ แค่ได้ยินเสียงในสายใกล้ตายก็หายทุกทีอยากหอมแก้มสักฟอดอยากกอดทางโทรศัพท์สักทีด้วยคำคำนี้ คำว่าคิดถึงจัง คนใกล้ตาเมื่อไกลหายใจ ลำบากอยากขอ หายใจด้วยรักด้วยคิดถึงบ้าง โทรคุยกันสักหน่อย แค่เพียงวันละครั้ง ได้นอนกอดเสียงทางโทรก็ยังดี คิดถึงใจจะขาด สุดสวาดขาดใจ แค่ได้ยินเสียงในสายใกล้ตายก็หายทุกทีอยากหอมแก้มสักฟอดอยากกอดทางโทรศัพท์สักทีด้วยคำคำนี้ คำว่าคิดถึงจัง โอ้ว่าโห คิดถึงใจจะขาด สุดสวาดขาดใจ แค่ได้ยินเสียงในสายใกล้ตายก็หายทุกที อยากหอมแก้มสักฟอดอยากกอดทางโทรศัพท์สักทีด้วยคำคำนี้ คำว่าคิดถึงจัง โปรดฟังอีกครั น คิดถึงใจ จะขาด
ว้าว โอ้โหเป็นไงบ้างพี่ดาโอเคไหม ช่วงระหว่างนี้ผมหมูใกล้สุกแล้วใช่ไหมฮะผมทำน้ำจิ้มเลยนะโอเคครับเริ่มจากนี่เลยพริกป่นก่อนเลยนะผมชอบแซ่บๆพี่น้ำปลาไหมบีบมะนาวอ่ะนี่ใส่น้ำตาลหน่อยครับเพื่อความกลมกล่อม โอเคอ่ะหอมแดงครับแล้วก็ข้าวคั่วครับ โอ้โห สีสันโอเคมากเลยอ่ะคุณผู้ชมครับแล้วก็ผักชีฝรั่งครับเพิ่มสีสันหน่อยโอเคเรียบร้อยแล้วครับของผมนี่คือน้ำจิ้มแจ่วครับเสร็จเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะแต่งใส่จานแล้วโอ้โห มันก็จะแบบกรอบนอกแล้วก็นุ่มใน อย่างนี้ไปเลยนะมันก็โอเคแล้วนะแล้วก็น้ำจิ้มแจ่ววางตรงนี้เลยนะ เสร็จเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับผมสำหรับหมูทอดน้ำปลาแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วนะครับผมโอ้โหเป็นยังไงบ้างล่ะสามชั้นทอดน้ำปลาบวกกับน้ำจิ้มแจ่ว EP แรกสำหรับในวันนี้ที่ได้มาแนะนำกันด้วยว้าวใครอยากจะได้สูตรนะครับผมไม่ต้องห่วงกันนะฮะเดี๋ยวท้ายรายการนะครับเดี๋ยวเต้จะมีสูตรบอกกันด้วยนะฮะว่ามีสูตรที่จะต้องใส่อะไรยังไงกันบ้างฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับกับรายการร้องรำทำกินฝากกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนกันด้วยเนาะจะได้แบบว่าให้ไม่พลาดเลยนะฮะสำหรับในทุกๆคลิปกันด้วยอีกอย่างหนึ่งครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดใครที่แบบว่าได้ติดตามในช่วงเวลาที่ได้จัดรายการเนี่ยก็จะมีการฝากร้านใครที่อยากจะฝากร้านมีร้านอะไรที่แบบว่าอยากจะฝากกันของกินของใช้อุปโภคบริโภคอะไรก็แล้วแต่สามารถฝากร้านกันได้นะครับผมทางช่องทางทุกๆช่องทางของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กหรือเนี่ยบอกมาทางช่องทางนี้ก็ได้ YouTube Channel ของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กกันด้วยติดตามกันในคลิปหน้านะครับผมว่าเต้จะเอาเมนูอะไรมาฝากและเพลงเพราะๆอะไรมาฝากกันด้วยขออนุญาตครับเพราะว่าหิวละไปกินกันเชิญครับ
นานเหลือเกินที่ไม่ได้รับ ไอ อุ่น ความคุ้นเคยเดิมๆจากคน รู้ใจ จากที่เคยได้ กอดกอดได้เพียงใน ใจ ทรมานเพียงใดไม่ยามคิดถึง
จะต้มจะยำจะผัด พี่ก็ถนัดถ้าให้พี่ร้องไปด้วย มามา มาน้องคนสวยถ้าน้องจะช่วยร้องรำทำกิน